สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพาพี่ๆเพื่อนๆน้องๆครับมาดูเหรียญสิบบาทปีพศนี้นะครับท่าน เรามาดูครับว่าจะเป็นปีพศอะไรจำนวนการผลิตจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเพราะว่า เหรียญนี้นี่กว่าจะได้มาเนี่ยเล่นเล่นเอาเหนื่อยเหงื่อตกทีเดียวกับท่านนานพอสมควรครับท่านจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่นั้นเราก็จะบอกพี่ๆเพื่อนๆหน่อยอีกรอบนึงครับ สำหรับ เป็นเหรียญสองสีครับท่าน สองสีตัวติดนะครับนี่ครับคิวเพิ่นกันอยู่ด้านนอกส่วนในสีทองล้วนๆนะครับ มาดูด้านหลังดีกว่าครับว่าเป็นปีพศอะไรนะครับท่านนี่ครับประเทศไทยอักษรบิวพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าครับท่าน ปีสองห้าสี่ห้านี้นะครับท่าน เดี๋ยวซูมเข้าไปใกล้ๆนิดนึงครับท่านมองไม่ค่อยเห็นเลยนี่ครับสองห้าสี่ห้านะครับ จำนวนการผลิตครับสำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านี้จำนวนการผลิตอยู่ที่หกสิบเอ็ดล้านสามแสนสามหมื่นสามพันเหรียญนะครับท่าน หกสิบเอ็ดล้านสามแสนสามหมื่นสามพันเหรียญนะครับท่านในระดับ ยู เอ็ม ซี นั้นก็อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับท่าน ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นเหรอครับตกอยู่ที่สามสิบถึงสามสิบห้าบาทเลยนะครับ